เทคนิคในเวิร์กช็อปนี้จะเป็นการสลักข้อความลงบนวัตถุ ภาพตัวอย่างที่เห็นจะเป็นภาพตัวอย่างที่เราได้ใส่ข้อความลงบนพื้นหลังที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จะขอย่อไฟล์หน้าต่างตัวอย่างลงก่อนนะคะ ให้เราเปิดภาพพื้นหลังที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ให้เราเปิดภาพพื้นหลังที่ชื่อ hiphopman.jpg ที่อยู่ใน DVD Workshop เมื่อได้ภาพพื้นหลังแล้วให้คลิกที่เครื่องมือ Type Tool กำหนดรูปแบบตัวอักษร ขนาด และสีที่ใกล้เคียงกับสีพื้นหลัง ในตัวอย่างเรากำหนดเป็นสีดำ จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไป โดยเราจะพิมพ์ข้อความว่า Rock and Roll คลิกที่เครื่องมือ Move Tool เพื่อขยับข้อความให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นให้คลิกขวาที่เลเยอร์ข้อความแล้วเลือก Blending Option ที่หน้าต่าง Layer Style ให้กำหนดค่า Bevel and Emboss ให้สไตล์เท่ากับ Pillow Emboss Technique เท่ากับ Chisel Hard Depth เท่ากับ 171 Size เท่ากับ 21 Soften เท่ากับ 0 Angle เท่ากับ 128 Altitude เท่ากับ 32 ให้กำหนดค่า Opacity ของ Highlight Mode เท่ากับ 100 จากนั้นคลิกเลือกที่ Stroke ให้กำหนดไซส์เท่ากับ 1 และ Color เลือกเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีพื้นหลังเช่นกัน ในตัวอย่างเราเลือกเป็นสีเทา จากนั้นคลิกปุ่มโอเค เพียงเท่านี้ก็จะได้ภาพที่เหมือนถูกสลักลงบนวัตถุ